สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nichy Lynx นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการชุบชีวิตของอาหารกล่องกันนะคะ ซึ่งของเอ่อ ของเป็นของทอดแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อมานานๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะคะว่า ถ้าอะไรที่มันทอดแบบมีส่วนผสมของแป้งแบบเนี้ย แล้วก็ตั้งไว้ แล้วมันก็ นิ่มลมเข้าอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าก่อนเราจะทานอะแล้วเราเอามาเข้า เอ่อหม้ออบลมร้อน คือทำการอบไว้ก่อน สักห้านาทีอะไรอย่างนี้ จะทำให้ อาหารของเรามีความแข็งขึ้นจ้า จริงหรือเปล่า ไม่รู้นะก่อนหน้านี้อ่ะเคยเคยกินแคบหมู แล้วแคบหมูอ่ะ กินแล้วแบบเฮ้ยมันลมเข้าอ่ะ แล้วทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ลอง ลอง ลองเอาไปอบดูดีกว่า เผื่อมันจะแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเออมันเวลาเราอบพวกขนม กินตอนเช้าๆมันก็มีความแข็งขึ้น ก็เลยเอาไปลองอบ ปรากฏว่าแบบ หมูแคบหมูมันแข็งขึ้นมาจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็ครั้งก่อน ก็เคยอบเหมือนกัน อบพวกอะไรกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บแข็งนะ
เขาเรียกว่ากรอบ
เสียงมาจากไหน <laughs> เออกรอบกรอบกรอบแข็ง เออ นั่นแหละ ก็คือกินได้เหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันก็ร้อน แล้วก็กินดีด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอบพวก เออ อะไรอะ ปอเปี๊ยะ แต่ไม่รู้นะว่าข้างในมันมีพวกวุ้นเส้นด้วยไง มันมีความนิ่ม ไม่รู้มันจะแข็งได้แค่ไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ามันจะออกมาหน้าตา แข็งเหมือนตอนที่ทอดมาใหม่ๆหรือเปล่าจ้ะ การแกะฟอยล์นะคะ เอาไปใส่ใน หม้ออบ เพราะว่า มันสะดวกเวลาตอนออกเราเอาออกมานะคะ อีกอย่างมันสะดวกต่อการล้างมากเลย คือไม่ต้องล้างบ่อย โอเค เราก็ เทมันลงไป แบบนี้ โอเค จัดให้มันกระจายสักหน่อยนึง จัดจัดกระจาย อ่า ทีนี้เราก็อบลมร้อนแบบ ใช้ไฟประมาณหนึ่งร้อยสิบองศานะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง บิดไว้ประมาณหนึ่งร้อยสิบองศา แล้วก็ บิดมาที่ห้านาที ลองดูประมาณ ห้าหก นาทีนะคะ เห็นไหม เสียงมันก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอเค เดี๋ยวครบห้านาที เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันจะกรอบหรือไม่กรอบ โอเค ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตุ้ง ลุ้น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 ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอ่าไฟมาแล้วไฟมาแล้วเมื่อกี้ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วไฟมาแล้วกิ้งมาแล้วกิ้งกิ้งกิ้งอ่า แต่ มาดูกัน อ่าเรามาดูกันนะคะ ตึงตึงโอ้เสียง มีความกรุบกรอบมากขึ้น ตะกี้คือ เนี่ยนะคะตะกี้คือ ตอนแรกที่เราอบห้านาทีช่วงร้อยสิบมีความรู้สึกว่ามันมันยังไม่แข็งมากพอแต่ว่าเราก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอีกสักสามนาทีปรากฏว่าเออมันเริ่มแข็งขึ้นโว้ยโอ้ดีงามยิ่งยิ่งอันที่แบบว่าตรงปลายปลายเนี่ยคือกรอบตั้งแต่ร้อยสิบรอบแรกแล้วแหละเอออันนี้โอเคก็ก็กรอบมากขึ้นคือถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ เราต้องดูพิจารณาดูด้วยนะว่าไส้ถ้าข้างในมันไม่ค่อยมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวก เอ่อกะหรี่ปั๊บอ่าร้อยสิบก็สิบนาทีห้า ห้าถึงสิบนาทีก็แข็งแล้วอันนี้แบบแบบมีไส้ไงแบบมันมีความนุ่ม นุ่มเห็นไหมเห็นไหม มันมีนุ่มนุ่มจากเส้นวุ้นเส้นเออเราก็ต้องเพิ่มไฟมาหน่อยนึงก็โอเคค่ะแข็งแข็งมันทอดเลย ได้อยู่นะเนี่ยร้อนด้วยก็ก็ถือว่าโอเคถ้าสมมติว่าให้ดีก็คือตั้งแต่แรกเลยร้อยยี่สิบมาสิบนาทีเลยแล้วก็จะได้กินของที่แข็งกรุบกรอบอร่อย เดี๋ยวเราไปลองกินก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมอ่ะ แล้วมันกรอบๆให้ดูตรงปลายอันนี้กับชิ้นนี้มันน่าจะแบบเสียงแบบ น่ะ อืม อืม อย่าลืมนะคะ วิธีนี้โอเคมากเลย สำหรับบางคนที่แบบว่า มีหม้ออยู่แล้วที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่รู้แบบพอลมเข้าปุ๊บทิ้งเลย ลองกินดูนะคะว่าเสียงมันจะกรอบแค่ไหนอันนี้ผ่านมาสักพักแล้วแหละ อืม อืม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  ก็ถือว่าได้นะ อืม อืม นั่นแหละถ้าให้ดีอ่ะคือไส้อ่ะข้างในอ่ะ มันน่าจะแข็งกว่านี้ต้องใช้ไฟที่แรงกว่านี้อืม แต่ถ้าเป็นพวกนั่นแหละ พวกแคบหมู แล้วก็กะหรี่ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นแป้งมันจะเพียวๆไงไส้ข้างในมันจะไม่มี หรือมีที่แบบว่าเป็นไส้แห้งๆอย่างเงี้ย อืม มันก็จะ แข็งเร็วกว่ากรุบกรอบกว่าไส้ที่ เป็น มีส่วนมีน้ำเป็นส่วนผสม ข้างใน กินต่อกินต่อ
นี่ลองชิมหน่อยสิ
โอ้ ชิ้นนี้ ไหนเนี่ย กรอบไหม
อืม
อืมอืมอืมโอเค
อืม
ถือว่าให้กี่ดาวคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเต็มห้าความกรอบ
เต็ม
เต็มห้าความกรอบ
ไม่ เต็มสิบก็ให้ห้า
เพราะว่า
ความกรอบได้สามคะแนนส่วนรสชาตินี้ จืดๆ
เราไม่ได้เอารสชาติเราเอาความกรอบ
ความกรอบก็สาม
ที่มันเกิดเพราะอะไรรู้ไหม มันต้องกินคู่กับน้ำซอส โอ้ ไม่รู้เลย โอเค
แต่
เราไปกินกันก่อนนะจ๊ะ อ่ะบ๊ายบายเลย ลาเลยท่านผู้ชม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วย
อืม